สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับนายคุงในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ ห้าห้า ตลอดไปนะครับ อ่าโอเคนะครับ วันนี้อาวุธ KING UR ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอาวุธ King เนาะนี่นะครับเหลือเวลาอีกหกวันนะ วันนี้ผมจะทำการมาจัดอาวุธเจ้า King แล้วกันเนาะตอนแรกว่าคิดว่าจะเอาอาวุธกระบองเหล็กแต่ว่าขอเป็น King ก่อนละกันนะ King น่าจะน่าจะจำเป็นมากกว่า เดี๋ยวเราค่อยไปเอาเป็นอาวุธเฟย่าแล้วกันเนาะ มา ตัวอาวุธวันนี้ผมก็มีอยู่ทั้งหมดอ่าแปดสิบสามใบนะครับ เราจะเอาอาวุธคิงหนึ่งอันเนาะใช้ทั้งหมดเจ็ดสิบใบนะ มา เดี๋ยวขอทำการไปสุ่มเลยแล้วกันนะ สุ่มจะได้แบบเอาไปรีวิวในข้ามเซิร์ฟนะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเอฟเฟกต์แอนิเมชันก่อนแล้วกันนะ มา นี่ มาถึงปุ๊บนี่คือข้างหลังนี่คือจะเป็นเอฟเฟกต์สีม่วงนะ จากตอนแรกคือเป็นแค่สีดำๆเนาะ นี่นะครับให้ดูอีกรอบนึงนะ นี่เป็นสีแบบสีม่วงๆนะ สวยงามอยู่เหมือนกัน โอเคไปเดี๋ยวขอทำการสุ่มเลยแล้วกันนะ ในตู้ก็จะมีอ่าอาวุธเสื้อคิงร่างหนึ่งด้วยนะครับ เป็นเสื้อสีดำเนาะ ไปกดเลยแล้วกันแปดใบ อ่ะ วุธแล้วเสื้อคิงมาเลยครับ รอบแรกนะสวยงามเลย ขอเศษคิงหน่อยนะ มา อ่ะได้เป็นเศษคิงโอ้สามเศษนะโคตรดีเลย ไปครับกดต่อเลย อ่ะแล้วเศษคิงมาต่อเนื่องถือว่าดีนะไปครับกดต่อเลย ผมไม่ได้อะไรนะไปกดต่อ โอ้แล้วเศษคิงสีม่วงมาอีกถือว่าดีนะครับ เพราะว่าจะได้รีบขึ้นห้าดาวม่วงนะ ไปกดต่อ อ่ะเกลือ ไปกดต่อเลย กี่รอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ โอเคครับรอบสุดท้ายนะไปสิบใบ โอเครอบรอบสุดท้ายก็ได้เป็นอ่าเศษคิงสีสีทองมาทั้งหมดสองเศษแล้วก็เศษม่วงหนึ่งอันเนาะ โอเคครับทำการรับของรางวัลเลยแล้วกันนะ ได้เป็นอ่าหีบเลือก skill แล้วก็เป็นหีบทักษะนะเวลสี่อันนี้ก็เป็นอ่าโซเนาะ โอเคเอาไปเอาไปอัพพลังเนาะ นะครับแล้วทำการรับนาฬิกาอ่านาฬิกาอะไรเนี่ยลายดาวมานะทำการ reset ไปละกันแต่ว่าไม่กดเพิ่มนะเอาแค่อาวุธสามดาวพอ โอเคเดี๋ยวขอพาไปอัพขึ้นสามดาวม่วงก่อนละกันนะ มา อัพไปเลยครับพลังเด้งมาเจ็ดหมื่นนะโหเยอะมากเลย โอเคขอทำการอัพต่อเลยละกันนะ อ่ะเดี๋ยวขอกดอันนี้ให้มาหมดเลยละกันนะร้อยห้าสิบอันไป เอาเอาถ้ามันอัพได้ละกันเนาะ อ่ะของหมดอีก ของก็ไม่ค่อยพอนะ โอ้โห อ่ะ โอเคมีไอ้นี่ก็เลือกมาให้หมดเลยละกันนะ ไป โอเคน่าน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าทรัพยากรนี่คือมีแค่นี้เนาะ มาเดี๋ยวขอพาไปดูอ่าเจ้าก่อนมีอ่าวุธสามดาวเนาะ อ่า ulti นี่คือจะเป็นอ่า ฮิวอ่าสี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวพออัพเป็นอัพปุ๊บนี่คือจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะ พออัพปุ๊บก็จะเป็นอ่า โอ้พันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจกันนะคืออัพอัพไปไหนเพราะว่ามันจะเป็นอ่ากระหน่ำยกตี้นะครับ อ่ะอัพไปเลยแล้วกันพลังเด้งมาอีก สามหมื่นนะตอนแรกคิดว่าสามแสน โอเคได้ไปเรียบร้อยนะครับสำหรับอาวุธ KING UR นะ มาเดี๋ยวขอพาไป รีวิวในข้ามเซิร์ฟแล้วกันนะเดี๋ยวขออัปเดตพลังก่อนนะครับวันนี้นะ พลังวันนี้ก็อยู่ที่อ่าสี่สิบเก้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่นนะก็คือใกล้ห้าสิบล้านแล้วนะครับคือใกล้ครึ่งทางแล้วนะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะขึ้นอ่าห้าสิบล้านนะครับ ไป เดี๋ยวขอไปในข้ามเซิร์ฟเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวขอหาเหยื่อสักสองสามคนละกัน มา เหยื่อคนแรกของเราขอเอาเป็นอ่าขอดูตัวละครแป๊บนึงนะเอาใครดีเนี่ย คนนี้ก็น่าสนใจนะครับตัวละครแบบไม่ค่อยน่ากลัวนะ อ่าเดี๋ยวขอตีคนนี้เลยละกันนะสี่สิบหกล้านจากเซิร์ฟเวอร์ห้าสี่หนึ่งนะ มา ลุยเลยละกันเราโดนเปิดก่อนนะจากเจ้าโซนิกร่างร่างสอง มา เปิดทีหลังแต่ว่าขำดังกว่า มาลองดูละกันนะ มาครับจังหวะนี้โซนิกทำการตีทำดำหนึ่งทีแล้วก็ passive คิงมา มาแล้วครับคิงเขาสามดาวเลยนะ มาแล้วมัฟกระหน่ำยกตี้ แล้วทำการนักใช้ปั่นมา ปั่นมาสิบเก้าล้านยังไม่ค่อยเป็นอะไร อาทุบมาสามสิบหกล้านไม่เข้านะ ยังรับแรงกระแทกได้ชิวๆอยู่ หมาบล็อกลูกไฟไปจากการไล่ ulti แล้วก็คิงมาแล้วครับจังหวะนี้เอฟเฟกต์อย่างเท่นะ นี่ buff กระหน่ำยกตี้นะครับจากจากจาก buff แค่สามตัวนะกลายเป็น buff หกตัว คือ damage เราจะแบบจะแบบเขาเรียกไง damage เราจะแบบแรงขึ้นแบบมหาศาลเลยนะ สำหรับอาวุธคิง มาอันนี้ก็เป็นการไล่กลยุทธ์ไปก่อนละกันนะ มาแล้วก็บริขอนการตีมาหนึ่งทีสิบเอ็ดล้าน มาครับแล้วโบลอสอาวุธสามดาวยิงมาหนึ่งทีโอ้โหยิงมาสามร้อยล้าน เดี๋ยวนะ แล้วมารีวิวคิงแต่ว่าคิงตายไปแล้วเดี๋ยว ชิบหายละ ผมมารีวิวคิงจริงปะเนี่ยทำไมคิงมันตายแล้ววะ แย่แล้วมารีวิวคิงแต่ว่าคิงตายไปแล้วนะ สงสัยแล้วน่าจะแบบตีคู่ต่อสู้ที่แบบตึงเกินไปนะ โหแล้วไปทำยังไม่ทันได้ขยับเลย ยังไม่ได้ขยับเลยนะโอ้โห สงสัยคู่ต่อสู้เราแบบมันโหดเกินไปนะอ่ะเมื่อกี้ถือว่าไม่นับละกันเดี๋ยวขอหาใหม่หน่อย อ่ะโอ้โหคนนี้ก็อ่ะเดี๋ยวขอตีคนนี้เลยละกันนะครับมีโซเดียมฮาดาม่วงนะ อ่ะ แล้วเมื่อกี้คือคู่ต่อสู้หนักเกินไปมาเดี๋ยวขอเอาคนนี้เลยละกันนะครับจากอ่าเซิร์ฟเวอร์ห้าห้านะ กายเจริญนั่นเองมา มาครับจังหวะนี้โซนิกฝั่งตรงข้ามได้เปิดก่อนตีธรรมดาหนึ่งทีแล้วก็ passive คิงมา อันนี้เป็นคิงอาวุธสองดาวนะนี่ครับเป็นฉากหนังสีม่วงๆอ่าดำๆนะ มาครับโบลอสยิงมา อ่ะแล้วกระบองเหล็กทำการตีมาหนึ่งทีมับยี่สิบหกล้านหมาติดโล่ไปหนึ่งตัว อ่ะ โอเค หวังว่าคิงเราน่าจะไม่ตายนะอ่าโอเคครับนี่อาวุธสามดาวนะ เอฟเฟกต์ถือว่าเท่เลย แล้วเซอร์มกิปั่น ulti ไป แปดล้าน อ่ะกระบองเหล็กตีไปสิบสองล้านนะ อันนี้เป็นคิงอาวุธสองดาวก็ฉากหลังจะไม่เหมือนกันนะ กระบองเหล็กตีมาหนึ่งทีเจ็ดล้าน มาครับจังหวะนี้ จี โฟร์ ขอยิงมาหนึ่งทีนะ ยิงไปสิบสามล้านแล้วก็ passive คิงไม่มาแล้วเพราะว่ามีแค่ part หนึ่งนะ มาแล้วซุยริวทำการต่อยแถวหน้ามาหนึ่งทียัดหน้ามาสามสิบเจ็ดล้าน ไปหนึ่งทียี่สิบห้าอีกหนึ่งทีสิบสี่ โอเคยังรับแรงกระแทกได้อยู่แล้ว จี โฟร์ ทำการยิงไปหนึ่งทีนะ ยิงไปยี่สิบเจ็ดล้านแล้วก็ passive คิงมาไหม ทัศมกิขอปั่นก่อน ปั่นไปหนึ่งร้อยสิบเก้าล้านนะครับโอ้โหนี่ขนาดแค่ห้าเป้าหมายนะ หนึ่งร้อยสิบเก้าล้าน อืมตึงๆเลย แล้ว passive คิงมาจังหวะนี้นะ นี่แล้วมันก็นำยกตี้ อ่ะทัศมกิปั่นไหม จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามนี่คือเหลือแค่สองตัวนะ โอ้โหตายไปสามตัวแหละตายไปสี่ตัวนะ มาทัศมกิปั่นไปหนึ่งทีนะ สองเป้าหมายห้าสิบสองล้านโอ้โห damage นี่ถือว่าแรงมากๆเลยนะสำหรับทัศมกิ UR แล้วคือเลือดขาวนี่คือปาไปแล้วสิบแปดหลอดนะ อาโบลอสยิงไปสี่ล้านติดโล่ไม่ย่อท้อทัศมกิปั่น เรียบร้อยนะครับติดอ่าโล่พิเศษนะ ไม่ยอมตาย ไม่ยอมตายงั้นหรอไม่เป็นไร แล้วคิงมาแล้วจังหวะนี้คิงเอนจินนะอาวุธสามดาวนี่ ทัศมกิปาไปแล้วสิบเก้าหลอดไปทำการตีไปหนึ่งทีสิบเก้าล้านเรียบร้อยตายนะ หืม มันมันเลยจริงๆนะ มาเดี๋ยวขอทำการหายสักคนสองคนละกันนะ กำลังมันเลย อ่าคนไหนเดีย คนนี้มีเมทัลไนท์นะ อ่าคนนี้ก็มีโกลิบาสไม่ค่อยชอบโกลิบาสนะ อ่าเดี๋ยวขอทำการตีคนกลางแล้วกันนะครับสี่สิบหกล้านนะมีเมทัลไนท์แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เรามีเจ้า อาร์ จี โฟร์ นะแต่ว่า จะรับแรงกระแทกจากเจ้าอาโบลอสกับทัศมกิได้หรือเปล่านะมา มาจังหวะนี้ฝั่งข้ามได้เปิดก่อนจากเจ้าอาซอมบี้แมนร่างสองนะ มาครับจังหวะนี้ใบมีดหมุนวนมา ปาบมาหนึ่งทีนี่เนี่ยแปดล้านแต่ว่าเขาไม่ได้มีคิงนะถือว่าดีเลย ทัศมกิปั่นมายี่สิบเก้าล้าน เราต้องรับแรงกระแทกให้ได้นะ โอเคเขาไม่มีเจ้าอ่าคิงก็ถือว่าเป็นข้อดีนะไม่งั้นคือเราจะโดนแบบโถม damage หนักเกินไป อ่ะคิง buff มาหนึ่งที มาครับจังหวะนี้ทัศมกิปั่นมาจากการไล่ ulti กระบองเหล็กตีนี่เนี่ยห้าล้าน มาผลข้ามส่วนคือมาจากการไล่อ่า ulti นะ เดี๋ยวมีมีตะแก่บอมด้วย ล้มกดมา โอเค มาแล้วเมทนายทำการยิงมาหนึ่งที stun ตัวอา จี โฟร์ นะแต่ว่าไม่เป็นไรเรามีล้าง stun เนาะ แล้วโบลอสเขามาจังหวะนี้ยิงมา โอ้เก้าสิบล้านเบาก่อนพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวคิงจะตายหาเอาฮัลโหล คิงเหลือสามหลอดขาวเองนะโอ้โห ไหวไหมเนี่ย แล้วคิงเลือดขาวเหลือแค่หลอดเดียวตายละ ผมว่าคิงผมไม่รอดแน่เลยว่ะ เรียบร้อยคิงตายไปแล้วนะโอ้โห ถามจริง เราเราได้มารีวิวเจ้าอ่ะคิงจริงปะเนี่ย คิงมันตายอีกแล้วว่ะมันโดน damage หนักเกินไปนะคิงนะ มันตายอีกแล้วอ่ะ โอ้โห อา จี โฟ ยิงมา แล้วโบลอสได้ยิงอีกทีเป็นไรทำไมมันได้ยิงบ่อยจังเลยเนี่ย อ๋อ มาไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขอส่วนคืนบ้างนะจากเจ้าทัตสึมากิไม่เป็นไร มาแล้ว จี โฟ ยิงไปหนึ่งทีจังหวะนี้ นี่นะยี่สิบหกล้านไอ้ทัตสึมากิมา ปั่นไปจังหวะนี้เจ็ดสิบสี่ล้านติดโล่ไปสามตัว ไม่เป็นไรเรามีกระหน่ำแดงนะจากเจ้าคิง โอ้ damage แรงนะ แล้วกระบองเหล็กไม่ได้ปั่นไม่ใช่ดีทัตสึมากินะ อัพปั่นไปสามสิบห้าล้าน ยังติดโล่กันอยู่ อ่ะ โอเคแล้วโบลอสได้ยิงนะ อ่ะทำการปลดโล่เรียบร้อยโบลอสมาจังหวะนี้ยิงไป สี่สิบล้านโอ้โหเรียบร้อยรวมไปอีกสองตัวสามตัวนะ รวมกันไม่พักเลย แล้วทัตสึมากิฝั่งตรงข้ามติดโล่เรียบร้อย อ่ะ มาแล้วจังหวะนี้กระบองเหล็กได้ทำการตีไปสองตัว ไม่ตีไปยี่สิบเก้าล้านนะ โอเคจังหวะนี้ก็เข้าสู่ตัวที่สองนะ อ่ะ สไปแมนลุกขึ้นมาแต่ว่าก็ไม่ได้ปาดนะเพราะว่าติดสนามพลังนั่นเอง กระบองตีไป อ่ะ น่าจะรับแรงกระแทกได้สบายนะเพราะว่าทัตสึมากิเรานี่คือสิบสามหลอดเลย รับโบรอได้ยิงเต็มสี่เป้าหมาย ยิงมาห้าสิบล้านโอ้ damage แรงอยู่เหมือนกันใช้ได้ อ่ะทัตสึมากิปั่นมาสิบสองล้าน แล้ว จี โฟ เราจะตายแล้วไงล่ะแย่ละ เรียบร้อยนะครับ จี โฟ ตายไปแล้วนะเหลือสามตัว ตอนนี้นี่คือเหลือสามต่อสามนะครับถือว่าไม่มีใครโกงใครนะ สามสาม แล้วเซมกิปั่นไปยี่สิบล้านโบลอสติดโล่เรียบร้อย อ่ะคุมุกิซ้ำมา แล้วสนามพลัง แล้วก็โบลอสได้ยิงเต็มสองเป้าหมายนะ ฉีดไปห้าล้านเรียบร้อยทัตสึมากิร่วง แล้วโบลอสว่ายังไงเรียบร้อยนะครับโบลอสนะ ปั่นมาจริงๆนะครับสำหรับทัตสึมากิจังนะโหย damage นี่คือปาไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คิงก็ถือว่าเป็นตัวอ่า support แล้วกันเนาะอาจจะไม่ได้โชว์ power อะไรมากมาย ก็คือมันทำให้แบบทีมเก่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะสำหรับอาวุธสามดาวเนาะ โอเคครับสำหรับการรีวิวอาวุธคิงสามดาววันนี้ก็น่าจะประมาณนี้กันนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย